ตาฟ้าเลยเหรอ
โมเราอยู่ข้างหลังกันนะสองตัว
ได้ได้ได้
เอาปะ
เด็กมันไม่ล็อก
โอเค
อีชะนี ตายซะเมื่อกี้ลุมกู
แม็กอยู่ข้างบน
ฝังใจจัด เฮ้ยเดี๋ยวไปลากคีปให้
ยับโดนยับโดนอีกแล้วเออนั่นแหละสะบัดไปอีก
ค่อยไปเรื่อยสะบัดไปเรื่อยไม่ต้องไม่ต้องหันหน้ามา
เฮ้ยสู้ได้เนี่ยมันทำอะไรมึงไม่ได้ครับ เฮ้ย
เตะไม่ได้มานาไม่มี เหี้ยเอ้ย
บิงได้ด้วยเหรอไม่ได้โดนเอง
มีบิงอะไร
ไม่ทัน
เฮ้ยนิดเดียว
ไม่ทันไม่ทันมันสุด
ตามได้ตามได้ตามได้
ข้างหลังเยอะลองอาพีครับลองอาพีลองอาพี
เออเจ๊ก โอ้ยเหี้ย ทุบหนักจังวะ ทุบหนักทุบหนัก
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเพื่อนอยู่ข้างหลัง
พอพอพอนะพอนะพอนะ
ลองอาพีนะครับลองอาพี
มานาเลยสามเจ็ดไอสัตว์
โอ้ยจะตาย
Oh, not good. Wait, no, hold on. He's unstoppable. Oh my gosh, Morty. Double he's from Boston because he's wicked sick. Morty, who was that? I don't know. It's pretty tight.
We are king, but never.
I'm marking this in my journal. This is a day to remember.
อุ้ย
There was a monster kill.
นางชะนี
Move it.
มานะหมด
เอาดี เราตายได้เราตายได้ มันต้องตายมันต้อง นี่แน่เดี๋ยวเราซื้อยาไปให้ อีชะนี อุ้ยอย่าเพิ่งตาย
ยัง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 โอ้ยนิดเดียว
Were those last words hard to